สวัสดีผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะพา FC นะผมหรือท่านผู้ชมนะผมที่รู้หรือไม่รู้นะผมในการวิธีการต่อสาย VFF นะผมอย่างไรให้แข็งแรงนะผมทำยังไงก็มาดูกันเลยครับผม ก็นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูวิธีการต่อนะผมต่อยังไงนะผมให้ทนแรงดึงแบบนี้นะผมปกติคือที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านก็คือสายอ่อนนะผมนี่นะครับผมที่เอามาทำเช่นปลั๊กสามตาหรือว่าปลั๊กต่อสายพัดลมนะครับผมเวลาขาดนะผมต่อยังไงนะผมให้แข็งแรงนะผมดึงแล้วก็ไม่ค่อยหลุดนะผมทำยังไง มาดูกันเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวอันนี้นะครับผมจะทำการต่อแบบธรรมดาที่ปกติที่ เราทั่วไปหรือว่า ทุกคนใช้วิธีนี้นะครับผมในการต่อก็คือแบบนี้นะผมนี่ ใช่ไหมครับผมนี่เนี่ยนะ คือการปอกสายแบบนี้ นี่นะ แล้วก็พันเข้าด้วยกันแบบนี้นะผมเนี่ย นี่นะผมส่วนมากก็จะทำกันแบบนี้นะผมในการต่อสายนะผม ถามว่าต่อได้ไหมต่อได้นะผมติดเหมือนกันแต่ว่าความแข็งแรงของสายไฟนั้นจะ ไม่เหมือนกันนะผมเวลาเราต่อนะผมดูนะ นี่ ครับผมแล้วเราก็จะพันเทปพันสายไฟใช่ไหมครับผม ดูนะ เวลาดึงนะครับผมดึงนิดเดียวก็หลุดขาดนะผม อาจจะทำให้เกิดไฟช็อตหรืออันตรายนะผมในการทำงานได้นะผมก็อันนี้นะผมเป็นวิธีการต่ออีกแบบครับผมในเมื่อสายไฟที่ขาดนะครับผมเป็นลักษณะแบบนี้นะผมนี่ นะผมก็เราก็จะทำการเลือกตัดนะครับผมข้างใดข้างหนึ่งนี้แบบนี้นะครับผมให้สั้นกว่ากันนะครับผม นี่ประมาณสักเซนหรือ2เซนก็ได้ผมตัดออกทิ้งแบบนี้นี่นะครับผม นี่มันจะต่อสลับกันนะครับผม นี่ดูนะ ข้างนี้ก็ดึงออกมานะครับผม นี่นะครับผมจะได้เป็นลักษณะแบบ
ฝั่งยังไงแน่พี่กดฝั่งยาวอยู่กับสั้นงี้เหรอ
นี่ ใช่ใช่
สลับกันแบบนี้
ใช่นะครับผม ก็วิธีการต่อครับผมดูนะ ก็ปอกสายปกตินะครับผมปอกปกติทั่วไปนะผมในการ กำสายทั่วไปก็ปอกไปเลย นะครับ ปอกแบบนี้เสร็จนะครับผมจะทำการแบ่งออกเป็น2เส้นแบบนี้แบ่งครึ่งนะครับผมของสายไฟ นี่ครับผม แบ่งเหมือนกันหมดเลยนะผมทั้ง4เส้น นี่ นี่นะผมนี่ต่อนะครับผมอันนี้คือการต่อนะผมนี่สวมเข้าไปแบบนี้นะครับผม
สวมยังไงนะพี่กด
นี่อ้าวแบบนี้เนี่ย ตอนนี้อาจจะให้เห็นเลย เห็นไหมครับ
อ่า
ประกบเข้ามานะครับผม เอาทีละด้านนะ นี่ด้านนี้จะพันอย่างนี้นะครับผมนี่มันจะพันไปแบบนี้ นี่นะครับผม นี่นะผมอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะผมเนี่ย มันจะพันไปคนละด้านนะผมถ้าด้านนี้พันมาทางนี้อีกด้านหนึ่งมันจะพันไปคนละทางกันนะครับผม
อ๋อ มันก็จะอยู่ใช่ไหมมันจะแน่นใช่ไหม
ใช่
แค่ฟันสายไฟแค่นี้ยังมีวิธีขนาดนี้เลยเหรอพี่กด
นี่นะผมแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันนะผมทำเหมือนกันเช่นเคยนี่ นะครับผม ก็มาแบบนี้นะครับผมนี่
ต้องดูให้ดีว่าพันข้างไหนไปข้างไหนใช่ไหม
ใช่มันก็พันคนละด้านนะครับผม อันนี้พันออกนอกตัวนะครับผมดูนะนี่พันออกนอกตัว อีกฝั่งหนึ่งจะพันเข้าหาตัวนะครับผม
พันสลับกัน
ใช่ นี่เท่านี้นะผมก็แข็งแรงนะ ดึงให้ดูนะครับนี่นะผมกับแบบนี้ นี่นะ เนี่ยกับแบบเดิมๆที่เราใช้กันนะครับผมดูนะเนี่ย ไม่ต้องออกอะไรมากครับหลุดนะครับผมแต่อย่างนี้ เห็นไหมครับผม นี่นะผมก็เป็นเทคนิคนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะผมที่เอามาฝาก FC นะผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมในการต่อสาย VFF นะครับผมยังไงให้แข็งแรงนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ